โอเคฮะ หลังจากที่คลิปแรกเปิดลองจุ่มๆไป หนึ่งจุ่มนะครับ เผื่อฟุก ได้เลย นะกับแพ็ค European Club Guardian รอบนี้นะครับกับ ห้าพันเจ็ดร้อย ทองนะ เราดูว่าจะออกตัวไหนบ้าง แต่ถ้าตามดวงแล้วก็เป็นเรื่องปกติของผมนะครับ ก็คือ ไม่ได้นะใน <laughs> ไม่พอ นะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบหนุนไปออกตัวท้ายๆนะครับ แพ็คนี้อยากได้คิเอลินี่ มากๆนะ เพราะว่าจะเอามาแทนโทนี่อดัม เนาะ ไม่มีสูตรไปเลย ไม่ ได้นะครับ โอ้ย โอเค เฮ้ย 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 อ๋อโดได้ลิซาลาซู โอ้ย ตกใจนึกว่า ได้คิเอลินี่ว้าโอเค เปิดแรกก็มา แล้วดันไปกด <laughs> โอเค ตัวต่อไป เอาไงดี เอายังไงดี เนาะคิเอลินี่เนาะ ป่ะ มีทองไม่มีสูตรครับ ไป โอเค ไม่ได้อีกแล้ว ดูก่อน เผื่อไม่แน่ เหมือนเล่นนู้นอีกไฟทองมา โอเค ไม่ได้ จบไป อย่างน้อยก็ไฮไลท์หน่อย โอ้โห ไป ขอลองหนึ่งจุ่มสิหนึ่งจุ่มเล่นๆหนึ่งจุ่มเล่นๆ มาไฮไลท์มาจ้า อืม เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน โอเค ต่อไป มีทองไม่มีสูตรคำนี้ ไป ไม่ได้ ไม่มีสูตรก็คือไม่ได้เหรอ อ่ะดูลุ้นไฟ ไม่เปลี่ยนครับไม่ไฟเขียว อูโดกี้ เอาจริงก็อยากได้หลังคาดำนะทีเดียวเลยจบ อ้าว มาตัวอะไรตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับดู โอ้โห เหมือนเดิมครับ คำเดิมทุกที ทุกทีเลย ตัวที่อยากได้มักจะออกตัวสุดท้าย โอเค เหมาอีกแล้ว ดูทรง เหมาแพ็คอีกแล้ว มาเซฟไว้หน่อย สองพันทองก็เท่ากับว่าเปิดได้อีก ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองตัว โอ้ย โอเค ไม่ได้อะไรนี้ ไป ผ่านไป อ่า สักหนึ่งจุ่ม สักหนึ่งจุ่ม โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวนะ อ่ะ คือเหลืออีก หนึ่งโล เหลือพันทองก็สองจุ่ม ใช่ไหม หนึ่งตัวกับสิบตัว เอาเป็นหนึ่งตัวก่อน ไป ไฟหลอกแล้ว เบื่อ เบื่อไฟหลอก โอเค จบไป ไฟหลอก สุดท้าย อืม คิเอรินี่ ไป อือหือ เงียบอีกแล้ว ไม่มีไฟ ไม่มีเฟย โอเคครับ ก็ มันไม่มาจริงๆอ่ะ เอายังไงดีอ่ะ ค้างคาจัง ค้างคาจัง อ่ะ เดี๋ยว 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 เอามาทีมหลักก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมา ไอ้นี่ใหม่ ค่อยมา อัพใหม่ เอา แปดสิบเก้าหรอ แทนนี้ก่อน เก้าสิบสอง เดี๋ยว อืม น่าจะต้องมาแทนนี้ อ่ะ เดี๋ยวดู แบบ เต็มเต็ม ถือว่าโหดเลย เนื่องจากว่ามันค้างคา ดังนั้น <laughs> ก็ไปเติมมาอีก ขอหนึ่งตัว ก่อนให้มันเป็นเลขสวยๆ โอเค เหมาเหมือนเดิมนะ ดูตรงแล้ว ไป มีทองไม่มีสูตร ไป คิเอรินี่ มา โอเค โอเค จบ จบ จบจริงๆ นะครับ มันเราก็ไม่รู้จะเติมมาเยอะทำไม โอเค เคลียร์กับแพ็คนี้นะครับ เหมา สามตัว เหมาอีกแล้ว โอ้ย ไม่เป็นไร ทองเหลือ เอาไว้ใช้ล่ามาลดินี่ต่อนะครับ ผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะ เดี๋ยวผมอัพก่อน อัพก่อน เคลียร์ตัวด้วยนะ สรุปจบไปที่ครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ เจ็ดสิบห้าโล ทองเหลือ สองพันสามร้อย นะครับ เอาจริงๆก็ทองอันเก่า ห้าพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม แล้วก็บวกกับอันนี้อีก สามพันสามร้อย ก็เท่ากับผมเติมไป แปดพัน ทอง แต่ว่าใช้จริงๆ ใช้ไปแค่ ห้าพัน หก ประมาณ หกพัน ทองเนาะ มันเหลืออีก สาม สองพันสามร้อย เอาไว้เปิดแพ็คหน้าต่อไปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราผมไปอัพคิเอรินี่ก่อน สำหรับ อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ตัวก่อนนะ ส่วนเรื่องโมตัว เดี๋ยวผมขอไปดู แล้วก็ลองใช้ก่อนว่าจะโมไปในทางไหน แต่ว่าเอาจริงๆ เท่าที่ดูคือตั้งออโต้นี่ก็โหดแล้ว เนาะ ถามว่าเจ็บมากไหม ก็ ก็ไม่ได้มากนะ ถือว่าครึ่งหนึ่งได้สามตัวก็ถือว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะฮะ ก็อยู่ในจุดที่พอรับได้นะครับผม โอเค เคลียร์ตัวก่อน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ไม่ใช่พลาดนะ โอเค พลาดหรือเปล่า <laughs> พลาดลบตัวมาหาเลยเนี่ย โอเค ได้ อืม เดี๋ยวลิซาลาซูดูก่อนว่าจะเอาไปแทน จอร์ดี้อัลบาไหม เพราะว่าเอาจริงก็ชอบจอร์ดี้อัลบานะ อืม โอเคนะครับ ก็นอกจากแป้ง อันนี้ขออัพออโต้ก่อนนะครับ จะได้เอาไปแทนโทนี่อดัม เก้าสิบเก้า ร้อยหนึ่ง โอเค มาโอ้เท้าซ้ายด้วยนะฮะ เนี่ยดูสิ แน่นแน่น แน่นแน่นเลยนะ ถ้าเทียบกับโทนี่อดัมผมที่มีใช่ไหม โทนี่อดัม Destroyer เหมือนกัน ต่างกันเยอะเลย จริงๆ สำหรับใครที่ ขาด กองหลังตัว Destroyer ที่มีส่วนสูงด้วยแล้วก็ มีความเร็ว พอสมควร ผมว่าน่าจะเหมาะนะครับ หาล่าไว้ใช้ในทีม นะเพราะมาตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ด้วย แล้วไหนจะมีเรื่องของลูกมง ไหนจะมีกระโดดค่ากระโดดที่สูง ส่วนสูงก็ได้ความเร็ว โอเคเลยนะครับ ที่สำคัญคือมาด้วยบูทใหม่ด้วย นะนี่ นี่มีนี่ด้วยวันทัดพาร์ทด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับ ที่ดูมา ถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะเผื่อว่าจะได้มีกำลังใจในการเติมแล้วก็เปิดนะ ไม่ต้องห่วง ถ้าแพ็คไหนน่าสนใจแพ็ค meta ยังไงผมก็จะต้องร่วมสนุก ในทุกๆแพ็คอยู่แล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ